สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะสวยๆให้ชมอีกเช่นเคยเลยทีเดียวนะคะ มาแบบพร้อมใช้ค่ะ ให้คุณพาไปเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ หรือจะใช้ประกอบอาชีพขนเงินขนทองเข้าบ้านก็ไปกันได้สบายๆเลยค่ะ Chevrolet Colorado นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 cc ดีเซลค่ะ คันนี้เป็นรถปี 04 นะคะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง ปี 04 เลขไมล์ 280,000 โลนะคะ เครื่องยนต์คอมมอลเร็ว 3,000 cc สุดประหยัด รถกระบะ 4 ประตูค่ะ ภายในก็สวยนะคะ ภายนอกก็ดูดีนะคะ ภายในก็ตามนี้เลยค่ะทุกท่าน สวยสะอาดแอร์เย็นค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี พื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เอกสารครบพร้อมโอน ประหยัดน้ำมันนะคะ โดยเครื่องยนต์คอมมอนเร็วค่ะทุกท่าน ราคาเงินสดนะคะ 169,000 บาท ถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์ราคาจะไปอยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ สภาพแบบคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ รถคันนี้นะคะจอดอยู่ในเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมกับไปนัดดูรถนะคะ ติดต่อนัดหมายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือจะติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน LINE ก็สามารถติดต่อไปทาง ID LINE ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถูกใจยังไงนัดหมายเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ